โอ้โหด้วยเป็นน่ารักอ่ะ
ฉันอยากจะไปอยู่สวรรค์ไม่ใช่เรื่องจริงแต่ว่าเธอหญิงแต่ในนั้นคนในใจของเธอ
นี่ไงนี่ไง
เธอเป็น
งดงามเกินใคร
เธอมาจากไหนสบตาเท่านั้นเธอได้ใจฉันไปแต่ไม่รู้ตัวมันอยู่ในกำมือเธอหมดแล้วไม่มีทางรอดได้
ยิ่งมองนานนาน
ทำให้หวั่นไหว
ยิ่งใกล้เข้าไป
ทำให้หลงไหล
ให้เข้าใจตัวเองคงจะไม่ทันเธอกำลังทำฉัน ความรักมันต้องการอยู่กับเธอเธอได้ยินไหมขอเธอช่วยรับไปสักที ก็หัวใจของฉันมันเรียกเธอ baby oh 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 oh
เชื่อ
ลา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 โฮ
Sing it out man.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่อนนี้ของกรี๊ดดังๆ
วันนี้นะ
ฉันได้พิมพ์ไป
ว่าคนไหน
ฉันได้รู้ที
ชอบเป็นแบบไหน
ไม่มั่นใจ
พี่แม็กอะไรนะพูดว่าอะไรนะ
เธอกำลังทำฉัน รัก ความรักมันต้องการอยู่กับเธอเธอได้ยินไหมขอเธอช่วยรับให้สักที ว่าหัวใจของฉันมันเรียกเธอแบบ baby oh oh oh
เธอได้คน
มีเต้นไหมลูกพี่ลูกพี่มีเต้นไหมลูกพี่
ให้เขาหน่อยเอาโซโล่
One two three go.
ใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะมากแล้วด้วย
ไปแล้วพี่บ๊ายบาย
มาก่อนยังไม่จบเพลง มา
One two three ความรักมันต้องการอยู่กับเธอเธอได้ยินไหมขอเธอช่วยรับไปสักที
อยากร้อยอยากร้อย
หัวใจของฉันมันเรียกเธอแบบ baby oh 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 ความรักมันต้องการอยู่กับเธอเธอได้ยินไหมขอเธอช่วยรับไปสักที ก็หัวใจของฉันมันเรียกเธอแบบ baby oh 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 ฉันรักเธอได้คน Oh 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 baby oh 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 baby oh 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 baby oh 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 na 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 na.
เฮ้ยดีอ่ะเพลงนี้ดีมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวคนเดี๋ยวแป๊บนึงเพลงเมื่อกี้ครับชื่อเพลงว่ารักต้องการอยู่กับเธอครับ
ใช่แล้วครับผมเป็นซิงเกิลของพวกเรา4 คน
ครับผม คนข้างบนฝากไว้ด้วย
ครับ
ครับผม
หาใน YouTube นะครับมือถือมีใช่ไหมฮะรักต้องการอยู่กับเธอพิมพ์
ใช่ครับ
เปิดเดี๋ยวนี้เลยนะฮะถ้า
เลยครับ
ใช่
ใครเปิดเดี๋ยวผมเดินไปแจกเงินให้ด้วยอ่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่คนละเท่าไหร่
5 บาท 10 บาทก็พอเราหลายคน
โอเคครับผม
พวกเรานะครับจริงนอกจากซิงเกิลแล้วมี